สวัสดีครับที่นี่มหาชัยแบ็คโฮสวยครับเลิกงามยามดีนะครับวันนี้จัดส่งมอบรถ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ด ให้กับลูกค้านะครับ อ่าเรามาดูตัวรถกันนะครับ ในเบื้องต้นเราเก็บงานแอร์แต่ไฟทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้สวยงามครับเฟรมยังเดิมๆอยู่เลยนะครับขนาดรถก็เอ่อเกือบเรื่องยี่สิบปีแล้วนะครับก็ยังสวยงามอยู่นะครับดูแอร์ carrier นะครับ คอโซ่ยังหนาอยู่เลยนะครับ อ่าคันนี้เราจะทำแอร์แต่ไฟให้ใหม่นะครับแอร์เย็นๆลูกค้าไปใช้ไม่ร้อนนะครับ อ่าตัวนี้มีเอกสารนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ครับ ดูครับ carrier roller เราจัดทำให้เสร็จให้เรียบร้อยเลยนะครับจัดส่งให้ลูกค้าฟรีครับ อ่าคันนี้ นะครับ เรายังมีรถอีกมากมายนะครับมีให้ท่านเลือกอย่างเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปด จอเหลืองนะครับแล้วก็ธรรมดานะครับรวมทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับโกเบนะครับมีซูเปอร์ แอล ซี Super X เอ็กซ์ เอ็ม นะครับยังมีเยอะแยะเลยครับ นะครับตัวนี้สองร้อยนะครับ ก็เตรียมที่จะจัดทำสีนะครับบิวให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับรวมทั้งแคทครับ สามหนึ่งสอง ดี ด้วยนะครับ อ่าเหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ครับที่นี่มหาชัยแบ็คโฮสวยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ